ว่ะ
โอ้ยแหลกแหลก
โอ้ยโอ้ยแหละ
ธนัทได้ชุดเว้ย
ไม่จะตายแล้วจะตายแล้วจะตาย อุ้ย
หาเรื่องเหรอไหว
ไหว
เออ
เห็นนะอยู่ไหน เห็นนั้นถือลูกธนูอยู่เนี่ย
โย โยนผิดขวดไอสัตว์คนละคนแล้ว
ไม่มีอะไรทำ
โอ้เดี๋ยวให้อนัทอยู่บ้านนะเลยอะเป็นบ้าน home sweet
หอยสวินหอย
โถ
ใครรักงานศิลปะใน Minecraft บ้าง
เดี๋ยวสร้างอะไรให้ล่ะ
wai กำลังสร้างสิ่งที่โลกต้องตะลึง
อะไรวะ
นายอยู่ไหนจ๊ะ
ไม่ตายหรอกก่อน
ไม่ตายใช่ไหม
ก่อน
เอาอีกก็ได้ เอออิงให้เรา OP 1แล้วก็
ไม่
creative mode แล้วก็ให้เราไปสร้างกับไว้หน่อย
ไม่ให้ ไม่ต้องให้มัน ไม่มีทางก่อน ใช้ชีวิต ปกติไปเถอะ
นะ
ไม่มีทาง
ไม่
ขอไปสร้างกับไว้
ไม่
ไม่ เพราะว่ากูสร้างเสร็จแล้วก่อน
เจ้าของไม่ขอ
เดี๋ยวเดินไปหาไว้ก็ได้
ได้
ไม่
เดินมาดิ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านครับ
แล้วไม่ปลาเต็มไปหมดเลยเนี่ย ฮะ
ปะทองไง
โอ้อะไรเนี่ย
มีบ้านด้วยเหรอ
หายไปแล้ว
เคยมี จะมาบอกกูทำไม
เข้าบ้านแล้วไม่ปิดประตูอ่ะซอมบี้มันก็เข้าสิลูก
อืม
มันนัดจริงๆนะ นัดเลย โอ้ต้องคนพวกคนต้องการอะไรจากสังคม
อะไร
ทำไมมีต้นไม้อยู่บนบ้านด้วย
อัพ
ได้เนื้อไก่ ได้เนื้อไก่
เป็น
อุ้ย สกิลตันอยู่ในบ้านว่ะ ทักทายกันหน่อยเร็ว เปิดประตูได้ด้วยเว้ยโคตรโหดเลย
โอ้ ที่